มาบิดเบือนอีกแล้วนะครับ เรื่องช่างใหญ่นะครับ คือที่มันพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือพยายามจะว่าคนอื่นเขานะครับนะว่าคนอื่นเขาว่า ทำไมต้องไปพูดถึงเรื่องคนอื่นเขาล่ะนะเขาออกมาพูดนั่นเขาก็ออกมา พูดของเขาเราไปเกี่ยวอะไรกับเขานั่นมันเรื่องส่วนตัวของเขา <laughs> แต่ที่มันพูดมาในเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นนะ ไม่มีเรื่องของตัวเองแม้แต่นิดเดียว FC นะครับเป็นไปได้ยังไงแต่ว่าคนอื่นเขา นะว่าคนอื่นเขาว่าก็ไปพูดเรื่องของคนอื่นเขาทำไม เขามีสิทธิ์พูดได้ ตัวเองก็อย่าไปพูดเรื่องของคนอื่นเขาเขาว่างั้น เอาที่มันพูดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของมันเลยนะที่พูดอยู่ทุกวันเนี่ยเรื่องของคนอื่นทั้งนั้น มันต่างกันตรงไหนถามแค่นี้นะครับไม่ได้ต่างกันเลย นะ เอาเรื่องของคนนู้นคนนี้มานะครับ ก็ที่เรื่องแต่คนอื่นทั้งนั้นแหละเรื่องตัวเองมีไหมนะมีสักเรื่องไหมไม่มี นะ แล้วก็บอกว่าสันดานเขาเป็นอย่างงู้นสันดานเป็นงี้นะมันได้ยิ่งกว่าอีกนะครับ ยิ่งกว่า นะคุณพีพีนะครับคุณนรินทร์นะครับคุณ ทวีศักดิ์นะครับสวัสดีครับผมนะครับนะยิ่งกว่าอีกนะบอกตรงนะครับ นะ คือคนเรานะบอกง่ายๆอ่ะถ้าคนเราเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดในโซเชียลเขาก็ต้องพูดได้ถูกไหมล่ะเขาก็ต้องออกมาพูดว่าเอาเรื่องในมุ้งภายในมุ้งมาพูดกันเหรอเอาเรื่องภายในมาพูดกันทำไมแล้วเขาก็ต้องมีการตำหนิติติงได้ก็เหมือนอีนี่มันไปตำหนิติติงเขานั่นแหละ โอ้เมื่อคืนจับอึ่งเยอะไหมนะครับก็เยอะอยู่นะแต่แอดไม่ได้จับกับเขาหรอกนะครับแอดไปส่องดูเฉยๆ แอดไปส่องดูเขาเฉยๆนะครับเราไม่ได้ไปจับกับเขานะ นะ คือทุกเรื่องทุกราวที่ผ่านมาน่ะบอกตรงนะครับมันก็ไปเอาแต่เรื่องคนอื่นเข้ามาทางนั้นนะครับ มือ นะ เอามันก็ชัดเจนหรือเปล่าที่เราพูดเนี่ยมันชัดเจนไหมนะ คือ เรื่องของคนอื่นเขาที่มันมาพูดนะแล้วทำไมไม่ไปดูของฝั่งโน้นบ้างที่มันพูดน่ะ นะ หรือว่ามองไม่เห็น หูหนวกตาบอดหรือเปล่า นะหูหนวกตาบอดหรือเปล่า เขาพูดกันน่ะ ไม่ได้ดูหรือไง ฮะ ทำไมไม่ไปห้ามพวกมันมั่งล่ะถ้าพวกมันไม่มาพูดของเรื่องคนอื่นก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่มีประเด็นที่จะต้องพูดกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่นี่มันพูดไม่หยุด นะ ปอบเหลืองไง ปอบเหลืองไง ก็มันพูดแต่เรื่องคนอื่นเคยพูดเรื่องตัวเองไหมล่ะไม่พูด แต่เวลาอาจกนาเข้ามาพูดนั่นมันก็ครอบครัวของเขา นะ แต่มันก็ไปยุ่งกับเขาทำไม ไม่เข้าใจนะ นั่นมันคนอื่นชัดๆเลยอ่ะ เขาเอามาพูดเขามาพูดมันก็เรื่องของเขาเพราะว่าถ้าเข้ามาเปิดเผยในที่สาธารณะเขาก็มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์กันมันบอกไปพูดเรื่องของเขาทำไมไปพูดเรื่องของเขาทำไมก็ของเขา เป็นเรื่องส่วนตัวเขาเอาเขาเข้ามาพูดในโซเชียลอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวตรงไหนนะ นะ มึงก็ไปบอกพวกมันสิว่าห้ามพูดเรื่องคนอื่นนะ มึงก็ไปบอกมันบ้างดิ ทำไมมาบอกเลยกู ฮะ มึงก็ไปบอกมันสิบอกว่ามึงอย่าพูดเรื่องคนอื่นเขามันก็จบแล้ว ใช่ไหมล่ะ มึงก็ไปบอกมันดิ มึงไม่ต้องมาบอกกูมึงไปบอกมันเลยว่าให้หยุด หยุดพูดเรื่องคนอื่นเขา มันก็จบแล้วแล้วมึงก็ไม่ต้องมายุ่ง ถามว่ามึงไปหยุดเขาได้ไหมกูถามแค่นี้ก่อนนะมึงไปหยุดเขาได้เปล่า มึงหยุดได้ไหม ถ้ามึงหยุดไม่ได้มึงก็หยุดกูไม่ได้ นะ คือพวกมึงพูดกันอ่ะมึงไม่มีปัญหานะแต่กูออกมาท้วงติงมึงดันมีปัญหานะ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พวกมึงพูดได้ใช่ไหม พวกมึงนี่พูดกันได้ใช่ไหมไม่มีปัญหาใช่ไหมมึงทำไมมองไม่เห็นมึงทำไมหูหนวกตาบอดกันจังวะ ใช่ ก็มึงก็พูดคนเรื่องคนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมึงก็พูดได้ แต่เราก็วิพากษ์วิจารณ์ได้เหมือนกัน มันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมล่ะ ถ้ามึงไปสั่งไอ้คนอื่นอ่ะมึงไปสั่งพวกฝั่งเดียวกันอ่ะมึงไปสั่งมันได้ให้มันเลิกพูดยุ่งของเรื่องคนอื่นเขามึงสั่งมันได้ไหมอ่ะถ้ามึงสั่งมาได้กูก็จบ กูก็ไม่พูดถึงอยู่แล้ว นะ กูก็ไม่สนใจอยู่แล้วกูไม่เคยอยากจะพูดอยู่ถึงอยู่แล้วทำไมมาพูดฝั่งนี้นะกูก็ไม่พูด กูไม่พูดถึงอยู่แล้ว แต่นี่มึงไม่หยุดไงมึงพูดไม่หยุดมึงก็วิพากษ์วิจารณ์เขาอยู่นั่นแหละ ทำไมมึงไม่กล้าพูดล่ะพวกนั้นน่ะมึงกลัวมาทำไมอ่ะ อะ มันเลี้ยงข้าวมึงเหรอหรือยังไง มึงอยู่ได้ก็เพราะมันใช่ไหม ชีวิตครอบครัวมึงอยู่ได้เพราะมันใช่ไหมมันเลี้ยงมึงเหรอ มันพูดมากี่ปีแล้ว หยุดมันได้ไหมหยุดมันไม่ได้ไงมันก็ต้องออกมาพูดดิ ถ้าคนอื่นนะเอาเรื่องส่วนตัวออกมาพูดในโซเชียลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ได้มันก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ คนอื่นได้เพราะอะไรมันก็บอกว่านี่ไงก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้เอาคุณออกมาทางโซเชียลทำไมเขาออกมาเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ได้มันก็พูดอยู่แต่ตอนนี้มันกลับตาลปัตร มันบอกว่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขาทำไมนะ ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาทำไมมันเรื่องของเขาเอ้ามันเรื่องของเขาแต่มึงออกมาพูดในโซเชียลทำไมอ่ะถ้าออกมาพูดในโซเชียลเขาก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอาออกมาทำไมเขาพูดแค่นี้ว่าเอาออกมาทำไมเรื่องส่วนตัวเอาออกมาทำไม ฮะ ก็อย่าพูดเอาดีใส่ตัวนะครับนะอย่าพูดเอาดีใส่ตัว ก็ทำไมไม่ไปหยุดบ้างล่ะฝั่งนู้นนะครับไปหยุดดิ ไปสั่งให้มันเลิกพูดดิหลายๆตัวนะสั่งให้มันเลิกเลย ถ้าเลิกมันก็จบดิมันก็ไม่มีปัญหากันนะแต่ตราบใดถ้ามึงยังไม่หยุดนะก็ไม่มีทางหรอกนะครับ มันไม่มีทางที่จะหยุดกันได้อยู่แล้ว ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องรับสภาพนี้ไป ก็อย่าไป คิดอะไรมากแล้วกันนะครับต่างคนต่างโต้ตอบมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วในโซเชียลรับให้ได้ ใช่ไหมมันไม่เลิกอ่ะถ้ามันไม่เลิกเราก็ต้องพูดดิ ถ้าเลิกเมื่อไหร่ก็จบ ถ้าไม่หยุดก็ต้องพูดไปเรื่อยๆดิ สั่งมันได้ไหมถ้าถามง่ายๆสั่งพวกนั้นได้ไหมก็สั่งได้ก็จบไงก็จะไม่พูดถึงมันไปพูดถึงเรื่องอื่นนะครับ เรื่องหมูหมากาไก่เรื่องไปที่ไหนก็ได้ไปพูดเลยมันก็ไม่ได้มีเขาไม่ไปเกี่ยวข้องหรอกมึงพูดไปเลยไม่เกี่ยวมึงจะไปด่าใครก็ได้ แต่ไม่ใช่ฝั่งนี้แค่นั้นเอง ใช่ครับผมมันก็ต้องตอบโต้ที่มันพาดพิงตลอดไง ถ้ามันไม่พาดพิงเราจะไปพูดถึงทำไมอ่ะ ไปห้ามเราไม่ให้พูดนะไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะแล้วถามว่าพวกมันหยุดไหมอ่ะถ้ามันหยุดมันจบไงนี่มันไม่หยุด มันไม่หยุดไง ใช่ครับผมมันก็เวทีใครเวทีมันคุณณัฐนันท์มันใช่ไหมล่ะ เราก็มีสิทธิ์ตอบโต้ว่าเอ้ยมึงก็ไม่หยุดไม่ใช่เหรอมึงก็พูดไปเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดแล้วแต่ว่าจะไปห้ามเขาอ่ะ ไม่ให้พูดบอกจะไปพูดเรื่องของเขาทำไมเรื่องส่วนตัวเขาเอ้า ก็เขาดันทะลึ่งมาพูดในโซเชียลอ่ะเขาก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์มันก็เรื่องทั่วไปถ้าเกิดเราไม่พูดในเรื่องโซเชียลเลยในที่ทางในช่องของYouTube เลยเนี่ยไม่พูดถึงแล้วถ้าเกิดคนอื่นเอาขุดขึ้นมาพูดเนี่ยอันนี้ผิด ไปฟ้องเขาได้เลย ไปฟ้องเขาได้เลย แต่อีนี่มันพูดถึงไหนรู้เปล่าพูดถึง ป้านะครับ งัดแต่เรื่องอดีตมาทั้งนั้นไม่มีอนาคตเลยแม่งเอาแต่เรื่องอดีตมาพูดเก่าทั้งนั้นเอาเรื่องไม่รู้จริงหรือไม่จริงด้วยซ้ำไปแอดยังไม่รู้เรื่องเลยล่ะมันก็มาพูดเรื่องเสียหายทั้งนั้นทำไมมันมาพูดเรื่องของคนอื่นอ่ะ แล้วตอนนั้นมันไปเชื่อจกนามันบอกว่าอ่ะก็จกนาเป็นคนพูดแล้วมึงเชื่อ มันบอกว่าถ้าใครเชื่อจกนาแล้วโคตรโง่เลยแม่นว่างั้นมันก็คนหนึ่งแหละที่มันโคตรโคตรโง่เลย นะ มันนี่โคตรโง่เลยเนี่ยมันเป็นคนที่อายุเยอะแต่มันก็โง่มากนะแต่ไปเชื่อจกนานะมันก็รู้ว่าเขาเป็นคนพูดแบบนั้นแล้วไปเชื่อเขา นะ มันยิ่งกว่าโง่อีกนะครับบอกตรงแล้วมันยิ่งกว่าอย่าว่าจะกินหญ้าเลยมันไปกินขี้นู่นน่ะนะ บอกเลยนะครับ FC ถ้ามันไม่หยุดมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละนะครับมันก็ไปเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูดเรื่องเสียให้หายทั้งนั้นมันก็พูดซ้ำแล้วซ้ำแล้วเหมือนแผ่นเสียงตกล่อง พูดย้ำเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆที่มันพูดมาแล้วหลายรอบมันก็ไม่เคยหยุด พูดง่ายๆว่าถ้าอยู่ใกล้กันมันก็คงกินพาราไป2 เม็ดแน่นอนนะครับเอาจริงๆ รับรองได้ นะ ถ้ามันหยุดพูดมันไปพูดเรื่องอื่นเราไม่สนใจมันอยู่แล้วนะครับไม่ให้เคยให้ค่ามันเลยแต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำไม่ได้ นะ มันก็หาแดกกับพวกฝั่งนี้แหละนะครับหาแดกกับพวกเรานี่แหละนะ ถ้ามันไม่หาแดกแบบนี้